ร้านไก่ย่างเขาสวนกวางนครชัยศรีเป็นร้านที่คุณต้องลอง ไก่ย่างหอมๆ รสชาติอร่อยจนต้องบอกต่อทุกคำ คอหมูย่าง 89 บาท อร่อยมาก เนื้อนุ่ม ชิ้นใหญ่ เล้งชามละ 90 นี่ขนาดบอกไม่เผ็ดนะ ยังอร่อยขนาดรสดีมาก อร่อยอีกละ ส้มตำจานละ 50 ถูกปากมาก ปลาเผาก็มี ตัวใหญ่ราคาก็เบาๆ 299 ถึง 340 บาท เมนูหลากหลาย อาหารสะอาด ราคารับได้ แถมบรรยากาศก็ชิลสุดๆ ตรงนี้มีทั้งความสดใหม่ และรสชาติที่ไม่เหมือนใคร ใครผ่านไปแถวนี้ต้องแวะเข้าไปลองชิมกันให้ได้ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับรสชาติอร่อยๆ แบบนี้กันนะครับ ใครอยากนั่งชิล ดิ้งหิงนานๆ เหมาะเลย มีซุ้มเยอะ
ร้านครัวครูณา นครชัยศรีเป็นร้านที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบทานอาหารอร่อย ในราคาที่ไม่แพง แถมราคาก็สุดคุ้ม รสชาติกลมกล่อม นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มเย็นๆ ไอติม ทานคู่กันไปเพิ่มความสดชื่นด้วย ใครมานครชัยศรีต้องแวะมาชิมนะครับ